วิธีการบูชาพระพุทธรูปที่ใช้กันมากก็คือการกราบ ซึ่งผู้ที่กราบพระนั้นแยกได้หลายประเภท หนึ่ง ยิ่งกราบยิ่งเมื่อย คือพวกที่เห็นคนอื่นกราบพระก็กราบตามเขาโดยไม่รู้ความหมาย ทำลวกๆ เหมือนลิงไหว้เจ้า อย่างนี้ไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ สอง ยิ่งกราบยิ่งโง่ คือพวกที่กราบพระแล้วขอสิ่งที่ไม่สมควร กราบพระขอหวย หรือว่าไม่ได้ดูหนังสือแต่กราบพระขอให้สอบได้ สาม ยิ่งกราบยิ่งฉลาด คือพวกที่กราบพระแล้วยึดถือเอาพระธรรมคำสอนของพระองค์มาเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตาม เช่น กราบครั้งที่หนึ่ง ระลึกถึงพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงมีปัญญามาก สามารถพิจารณาเห็นทุกข์และคิดค้นวิธีการดับทุกข์ได้ด้วยพระองค์เอง กราบครั้งที่สอง ระลึกถึงพระบริสุทธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ เพราะว่าพระองค์ทรงรักษาศีลมามาก ไม่เคยให้ร้ายแก่ใครเลย เป็นตัวอย่างในการรักษาศีลได้อย่างดี เราก็ต้องตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์อย่างพระองค์ด้วย กราบครั้งที่สาม ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงเทศนาสั่งสอนผู้คนทั้งหลาย โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก เราก็ต้องตั้งใจหมั่นให้ทาน มีความกรุณาช่วยเหลือผู้อื่นตามอย่างพระองค์ด้วย